เอาละสวัสดีค่ะ อีนะทำสวนมาแล้วนะคะ เอาละนะคะ ตามที่สัญญาไว้ว่าเราจะทำคลิป ปลูกบ้านให้ดูเป็นขั้นตอนไปนะคะ ไปพร้อมๆกัน ตอนนี้เราก็ได้ลงมือทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชมคลิปนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปตั้งแต่ เริ่ม กดเสาเข็มนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตั้งแต่คลิปกดเสาเข็ม จนมาถึง เทตอหม้อ เทเสา นะคะ ทุกอย่างขั้นตอนฐานล่างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูขั้นตอนฐานล่างก่อนเนาะในคลิปวิดีโอนี้ นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราตีผังก่อน แน่ พลิกแล้วเปล่า ฮะ
แต่ก่อนไม่พลิก
อืม ช่างเราเองนะคะ เราทำกันเองค่ะ อันนี้ทำอะไร
นี่ตีผังครับ
ตีผัง ตีผังบ้าน ดินมันแข็งมากนะคะ จนต้อง ค้อนค้อนหักไปแล้วนะคะค้อน ตอนนี้ใช้อะไรคะช่าง
ใช้ดัมเบล
ใช้ดัมเบลนะคะ
สองกิโล
คิดดูว่าดินมันแข็งมาก ดินมันแข็งมากก็เลย ทำให้ค้อนหักไปละ ดีนะติดดัมเบลที่รถมา ก็เลยได้ค้อนพิเศษค่ะ ดัมเบลสองกิโลค่ะ ดินแข็งค่ะ ดินแข็ง เปิดน้ำทำไมคะ
มันดินมันร่วนหน่อยครับ ดินดินแข็งมาก
ดูนะคะค้อน ดัมเบลสองกิโลค่ะ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมง แดดยังไม่ค่อยออก ค่อยยังชั่วหน่อย เราเสาทั้งหมดมีแปดต้นนะคะ เราทำบ้านสไตล์ Tiny House ค่ะ ก็จะ เอ่อ สามคูณเก้าค่ะ สามคูณเก้า จะเสา เสาจะห่างกัน สามเมตรนะคะ สามเมตร สามเมตร จะทั้งหมดจะแปดเสา แปดเสา บ้านจะอยู่ที่ สามคูณเก้าค่ะ เป็นสไตล์ Tiny House ค่ะ นี่นะคะ ผังบ้าน ตอนนี้ตีผังละ เดี๋ยวต่อไปทำอะไรคะ
ต่อไปเราวัดระดับน้ำครับ
วัดระดับน้ำนะคะ เราทำกันเองนะคะบ้าน มือใหม่ค่ะ ไม่เคยทำมาก่อน แต่ก็ศึกษาใน YouTube ค่ะ ศึกษาใน YouTube ดูพี่ๆน้องๆ ที่ลงคลิปไว้ ก็เป็นอาจารย์ชั้นดีค่ะ เหลือแค่เราต้องมาปฏิบัติเอง ว่าไงคะคุณวิรัต มั่นใจไหมคะ
ได้ครับ
ทำบ้าน
ได้ครับ
สู้ตาย
สู้ตายครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดู ตอนนี้เราก็ยังไม่มีที่พักนะคะ เราก็มาทำก่อน
ทำแบบเทต่อ
อันนี้ทำแบบเทตอหม้อนะคะ ไม้แบบเราเทตอหม้อ เราแบบเน้นประหยัดนะคะ อันนี้เราซื้อมาไม้พาเลท เราซื้อมามัดละสิบแผ่น มัดละสองร้อยบาท สามมัดเราก็จะได้ตอหม้อ สองตอหม้อนะคะ เราทำแบบตอหม้อนะคะ เพราะว่าถ้าให้เราทำพร้อมกันแปดเสาเลย มันจะเสียค่าทำเสียค่าไม้แบบเยอะไป
เราขนใกล้
เราจะได้ประหยัด อันนี้เรา อันนี้เราทำแบบตอหม้อนี้เราทำที่บ้านที่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขนไปทำ พอเราตัดได้แล้วนะคะ พอเราตัดได้ขนาด พอเราทำฐานแผ่ตอหม้อนะคะ ก็คือเมตรคูณเมตร เราซื้อพาเลทมามันยาวเมตรยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราก็มาตัดให้เท่ากับเมตร แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาความสูง สามสิบเซนก็แผ่นหนึ่งมันกว้างสิบเซนก็ เอามาแปะต่อกันสามแผ่น แบบนี้นะคะ ก็ยึดแปะติดกัน สามแผ่นเป็นด้านด้านหนึ่งเนาะ ทั้งหมดก็เป็นสี่เหลี่ยมก็สี่ด้าน มีทั้งหมดสี่ด้านนะคะ เดี๋ยวพอเราทำแบบนี้เสร็จ เราก็ขนไปที่ ที่แปลนบ้านที่สวน แล้วเราก็ค่อยไปแปะประกอบเป็นสี่เหลี่ยม เพื่อที่จะ เท ฐานแผ่ตอหม้อนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ หลังจากที่เรา เทตอหม้อเทเสาแล้วนะคะ คราวนี้ก็เราก็จะมา วัดระดับนะคะ เราก็จะต้องมาจัดระดับ แผ่นเพจที่เราจะต่อเสาเหล็กขึ้นไปนะคะ ให้มันเท่ากันหมด ก็คือโดยการเอา สายเอ็นนะคะ เราจะตั้งทุกเสานะคะ ตั้งทุกเสาให้เท่ากัน
อันนี้เป็นความคิดของเราไม่ใช่แบบ หรือว่าใครจะเอาไปปรับแต่งอะไรประมาณนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าถูกต้อง
อ่ะ อ่า อันนี้ ก็ตามที่ บอกนะคะ เพราะว่าเราทำบ้านกันเองเนาะ อันนี้เราก็ คิดในแบบเราเนาะ ส่วน ยังไงก็ พิจารณากันแล้วกัน ดูวิธีการนะคะ อันนี้ใช้อะไร
ใช้ระดับไอ้นี่เรียกอะไรวะไม้บรรทัดระดับน้ำ
เราใช้ วัดระดับน้ำวัด ทุกมุม ระดับน้ำจะต้องเท่ากันนะคะ
ไม่ได้เท่ากันเป๊ะหรอกมันต้อง ตอนขึ้นเสาอีกรอบ
ลองดู ดูตรงระดับน้ำตรงนี้ให้มันอยู่กึ่งกลางนะ พอเรา ได้ระดับหมดแล้วเนาะ เราก็ขันน็อตให้แน่น เราจะทำแบบนี้นะคะ ทุกเสา โดยยึด เส้นเอ็นนี้นะคะ ที่เราวัดระดับ ก่อนหน้านู้นแล้วที่เราตอนเรา ทำผังนะคะ ตอนที่เราทำผังนี้เนาะ เนี่ยที่เราทำผังเสาบ้านนะคะ อ่าเราก็วัดระดับแต่ละ แต่ละ เสาเนี่ยให้มันอยู่ระดับเดียวกันแล้วนะคะ แล้วคราวนี้พอเรามา เราตั้ง ตอหม้อ เราตั้งตอหม้อเราตั้งเสา พร้อมกับเพจแล้วเราก็ค่อยมาตั้ง ระดับเพจให้เท่ากับเส้นเอ็นที่เรา วัดนะคะ เนี่ยเราก็จะทำแบบนี้นะคะทุกเสานะคะ อ่า ส่วนระดับนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาแค่ไหนก็คือโดยยึดเส้นเอ็นนี้เป็นหลัก จะเอาสูงกว่า หรือจะต่ำกว่าก็ต้องวัดจากเส้นเอ็นลงไปนะคะอันนี้แต่อันนี้ของเราจะทำตามทำเอาระดับนี้เลยนะคะที่จะตั้งเสาเหล็ก คือ เอาตามเส้นเอ็นความสูงที่เส้นเอ็นเลยนะคะ โอเคนะคะ ขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ทำทุกอย่าง เหมือนกันทุกเสาเหมือนกันตั้งระดับทุกเสาเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะอันนี้คือขั้นตอนการ เช็คระดับเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนอื่นเดี๋ยวก็ คอยดูนะคะ อันนี้รถเหล็กมาส่งนะคะ เหล็กส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เหล็กที่เราใช้ทั้งหมดนะคะ ส่งเรียบร้อยแล้ว นี่ก็แกะแบบเสาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตั้งเสา นี่เตรียมลงเสาเอกก่อนนะคะ เดี๋ยวทำพิธีเสาเอก